โอ้โหพี่วันทองสามารถสามารถพยัคฆ์อรุณเลยนะ <laughs> ฮะ สอกตะใบเตือนอย่างเดียว ออกไปก้าวโทษอย่างเดียวโหดไล่วันทอง กลุ่มนี้คุยอะไรกันครับ ยอดอยู่แล้ว เออ เออ แล้วเราอยู่กับใครคู่กับ ณัฐวุฒิ เออ สู้สู้ เดี๋ยวพี่วันทองเล่นนะ
มากเลย
เอ้า เอออย่าเพิ่งโสเลกันนะครับอย่าเพิ่งโสเล เดี๋ยวค่อยโสเลนี่ก่อนนะครับคลิปหน้าติดตามชมกันใหม่อย่าลืมกดไลค์ อ้าว มาเรามารับชม
เก่าอ่ะ
อีกคลิปนะครับวันนี้
นี่ดีนะ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จยังถ่ายต่อครับต้องใช้เวลาอีกนานครับยังไม่เสร็จ
นี่หน่อย
ไม่ได้นะ
โอ้โหพี่วันทองสามารถสามารถพยัคฆ์อรุณเลยนะ โอ้โหใช้เจ้าหน้าที่ เออ เจ้าหน้าที่
โอ้ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลยไม่ธรรมดาแน่ เกษียณแล้วไม่เหรอ
เออ
อืม
ต้องลดพุงนะนะต้องลดพุงนะ
ไม่มันลดไม่ได้หรอกพี่อันนี้มันคือบุคลิก
มันลดไม่ได้ มันยังไง บุคลิก
อืม
โอ้ยคือกันนั่นแหละขี้โป้อ่างลัง
ไอ้ทิ้งจุดไว้ทำไม
อะไรนะ
แล้วดิทิ้งมันได้ไง
คือให้เจ้าของมาก่อนเวอะไรมาก่อนแล้วเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็มาไง
ต้องถามหน่อยว่าเขาเขตเขตไหนเขตไหน
ไม่รู้ว่าอะไรไง รอแอดออนเหรอ
เอกอาร์ต
ต้องเห็นหน้าก่อนนะ
เขาเรียกว่าเข้าไปอาร์ตก่อน
ฮะ
วันก่อน ข้างใน คิวขาเลยเหรอ
ทำไม ได้ไหม
อ่า
แกเป็นงี้ได้ไงแต่นั้นไม่ไม่ชินเหรอทำงานไม่ชินเหรอ
อ่า
โอ้ยนอนเก้าห้า
อ่ายังไม่ชิน
ทำงานไม่ชินเหรอ
อ่ายังไม่ชินกัดหูเลย <laughs> กัดหูเลยกัดหูเลย
ไม่ชินเหรอ
ไอ้หลงมันเล่นกูยิง
<laughs> เออ กี่ปีละกี่ปีละกี่ปีละถามได้กี่ปีละ อ่า
มาแล้วปีห้าศูนย์ไม่ชินเหรอนี่
อ่า
เจ็ดแล้ว
อ่า อ่า เย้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 
ดีแล้ว
อ่าใจเย็นพี่พงศักดิ์ใจเย็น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 เลย
ขึ้นเขียงไงจะ
รักหลอกยังหยอกเล่นบอกดิรักหลอกยังหยอกเล่นเออ
ยังไม่ชินเหรอ
เออ
งานแต่ละที่จริงๆเด็ก ไม่ใช่หินนะขี้เลย
คือเงียบสิเพียน สอกตะใบเตือนอย่างเดียว ออกไปก้าวโทษอย่างเดียวโหดไล่แท้สายตรวจเขตนี่ไหม เออ ของแท้ดีว่าสายตรวจเขตนี่ไหม โหดไล่โพด
ทำอะไรก็ได้อย่าให้จิตใจ
ถ่ายไปเรื่อยๆครับถ่ายไปเรื่อยๆยังไม่เสร็จครับงาน
เอาอะไร
ถ่ายภาพ เฮ้ย ยืนกอดอกเลย
เบาแล้วว่า
รอขนาด
อาแป้งไง อาแป้งไง
โอ้
เฮ้ยสายตรวจสายคนหน้าสายทำงานยังไงวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรวะอะไรวะ
ทองไง
อะไรวะ
ทองจะล่ม
<laughs>
ควงเวรไม่เคยหยุดใช่ไหม
พูดอะไรล่ะพูดอะไรล่ะพี่เก่งเถอะวะ
ชุดแรกเหมือน
ไอชุดแรกคืออย่าง
เป็นควงน้ำมูบูบุ <laughs> เป็นควงน้ำมูบูบุ มันท่อง
ไอ้นายหลบจะอยู่แถวนั้นห้องไปบ้าน
เออ เออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงเออจริง
เรียกแม่งคนงานเลยนะคนงาน
บ่ายสามปวดท้อง
ๆมันมันมัน
ไอ้สกัด
ไม่ได้ไม่ได้นี่ไง
ออกไปเลย
เออเออเป็นอย่างนั้น
บอกเด็กปวดท้อง
เออปวดท้องหนี
แล้วหน้ามันทำเหี้ยอะไร
นั่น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  อันอันอันนี้
เอามันออกไป
เออ อันนี้คุยเรื่องหน้างานใช่ไหมคุยเรื่องหน้างาน
คนงานช่าง
กำลังใส่อารมณ์เลย กำลังใส่อารมณ์เลยครับผม
แต่ว่าท้องเขาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่วันทองเอาอยู่วันทองเอาอยู่ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ เออเอ้า ผมผมมาใหม่เชื่อไหม
เขาแจ้งเราให้เราสู้นะ
ผมมาใหม่ผมไปเป็นลูกน้อง
กูจะคุย
หัวหน้าวันทอง
ใช่
อยู่ใต้สะพานพระรามสี่นันทวัน
เป็นลูกน้องแกก่อน
เออเป็นลูกน้องแกไงไปได้เดือนเดียว
ว่า
เออ
คือมันไม่ใช่ความผิดของ รอพอนะครับ คือเจ้าที่ เอาคนงานของพีเอไปทำแล้วเขายังไม่ออกเคลียร์มาเมื่อ
กลุ่มนี้เขาคุยอะไรกันครับกลุ่มนี้
คุยกับคุณหน่อย
กลุ่มนี้คุยอะไรกันครับ
ทุกคนมันต้องสแกนคนละสองชั่วโมง
แม่งดำน้ำก็ด่าลูกน้อง
คุยเรื่องอะไรครับผม
แม่งด่าลูก
อ๋อคุยเรื่องงานนะครับคุยเรื่องงาน
ไอ้
อันนี้ผู้จัดการนะครับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการนะครับ
เออแล้วมันไป
เขตสี่ห้าหก
สองชั่วโมง
คนมันลงไงเขาแม่บอกว่าลงนะ
เอาได้เวลาเปลี่ยนชุดแล้วเหลือใครเหลือใคร
โอเค
วันนี้เก็บ
รอบแรกตีสองมาทำก็คือ พอรอบตีสี่ไม่ยอมไป
พร้อมหน้าความชัดเจนไหม
เงา
เข้างานมาห้า
ใคร เก็บเอาไปแล้วบอกอะไรจะ
มันเคสเดียวในสองปี
ใช่เคสเดียวกันแล้วใครพูดอะไร
ที่คุย
มึนไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลย คนก็เลยเปลี่ยนใหม่
ที่ไหน
อ่าเป็นปืนแย้ไงที่เขาประเมิน
เวิร์ก
นี่ มันมีบริษัทไหน
คนไหน จุดสกัดที่เขา
โครงการไหน คนเก็บคนไหน จ้าง
ตอนนี้ดีหมดทุกอย่าง
เฉพาะกิจตรวจป้ายอ่ะ
ตอนนี้เป็นคนภายใน
เหลือใครอ๋อเหลือใส่สูตรนะครับใส่สูตร
ไม่โครงการเอาหัวหน้ารู้อ่ะของแลนของแสนครับอยู่ตรงไหนวะ
สอนเป็นแผนไปแล้วให้โทรทุกครั้งอันนี้ไม่มีปัญหาภายในเจ็ดวันเนี่ยก็คือ
มี บี เอสครับทำได้ครับ
หลุดพ้นแล้วเจ็ดวันเพราะมัน
ตรวจตั้งแต่เอาอยู่สาม
เก้าวัน
โอ้ยบีเจสุดยอดอยู่แล้ว
เขาก็ฝึกตั้งแต่วัน
อยู่คลองขนุน
ถึงวันที่เจ็ดแล้วเขา
ดูเด็กทำงานได้
ตรวจสามสี่ห้า
เออ
ทำงานได้
มาเนี่ย
คัดกรองได้
เส้น
เออ
ได้
นี่พระรามห้า
เออ
ออกนู่นเพชรเกตออกนู่นออกคลอง
ความหน้านะ
อืม
ขนุนนี่
กลุ่มนี้เขาก็จะคุยเรื่องงานนะครับกลุ่มนี้ซีเรียสมาก
เออตรวจป้าย
ที่ผ่าน
เอานี่ไง
อ้าวสองนิ้วมาจากไหนเนี่ยโอ้พี่สิทธิชัยเป็นไงบ้างหน่วยเขตนั้นอ่ะ
เหมือนเดิม
เขตสองใช่ไหม
เขตหนึ่งครับ
เขตหนึ่ง
บอกไง
เอ้าไม่ได้อยู่เขตสองแล้วเหรอ
บริษัททำได้
เพิ่งย้ายไปเขตหนึ่ง
อย่างเดียว
แล้วแล้วใครอยู่เขตสอง
อ่าสายตรวจพิเชษ
ไม่ค่อย
กับ
กับพี่พีรชาติ
อ๋อแล้วเราอยู่กับใครคู่กับ
ผมอยู่นี่ไงนี่
ดอแมน
ณัฐวุฒิ
ไงน้องน้องน้องมูฮัมหมัด
มุอ๋อมูฮัมหมัด
มูฮัมหมัดซาฮีดี
เออเป็นไงบ้างมูฮัมหมัดเป็นไงบ้างมูฮัมหมัดซาฮิดี
work ไปตัวโล่งๆเหรอ
เออ ฮะ
รับจ็อบ
รับจ็อบอะไรวะ
รับดูทรงมันจะไม่น่า
เฮ้ยมันเต็มตัวดิ
เต็ม
ที่ไม่ดื้อ
ฮะ
สายตรวจนี่แหละ
เออเต็มตัวดิเออ
สายตรวจเขตนี่แหละ
สู้สู้
นี่ครับตรวจป้ายครับ
กับคุณ
อะไรนะครับ
อะไร
ใครยังไม่ถ่ายบ้าง
เอายกมือ
คุณโอ คุณโอ
เออหมดหรือยังหมดหรือยัง
ลูกน้อง เองเอาไปอยู่ด้วย
เหลือวันทองไปดิ พี่วันทอง ไปถ่ายรูป เสื้อกั๊กถอดออกก่อนนะถอดเสื้อสูทออกก่อนแต่เสื้อกั๊กไม่ต้องถอด
แต่พอ
แมวเอาก็ได้ แมวเอา
เป๋
ทีนี้ก็เหลือครูบำเพ็ญนะ ครู เหลือครู
ครับ
โอเค
นั่นคือปัญหา
มัน work ใช่ไหม
work มีจุดสกัดกลางคืนแล้วก็ doorman กลางวัน แล้วก็ doorman ของ บางกอกก็เป็นเวลาสอนอ่ะ
อะไรนะ
แต่เวลาทำงาน
ปิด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 
เพื่อนคือว่าถอดหมวกนะเพื่อน
แล้วคุณมัดด้วยโอ้โห
คือว่าถอดหมวกนะ
คุณมัด
ไม่หรอ
วันนั้นอะผม คุยกันเอิญผม
เอ้ยเอ้ย
เป๊ะเลย ได้เป๊ะเลย
ไอ้ doorman ที่เนี่ยนะที่
ที่เข้าไปใหม่
โอ้
อะไรวะ อาร์ พี
พี่วันทองไหม
อ่า บี บี
บี บี เอส อาร์
อาร์ไม่
ขมแมวท้องหน่อยขมแมวท้องหน่อยขี้โป้อ่างลางอ่ะ
เนี่ยที่เข้าไปใหม่
อาร์ ราม
ของคุณ
บางกอกเลยว่ะ
บางกอกของคุณเอิญ
แซวพี่วันทองเล่น
เวลาฝึกอะเป๊ะมากเลย
แล้วเห็นถ่ายวีดีโอมาก็เป๊ะนะ
ใช่เป๊ะแต่เวลา
ท่าสวยทำความรบดี
พอนั่นแหละพอไม่ไม่มีสายตรวจไม่มี
โอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเลยอย่าทำอย่างนั้นเลย
ปิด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 
กอดเอิร์กไหมกอดเอิร์กไหม
มันสามสี่รอบด้วย
มันเสียงเดียวหมดเลยวะ
ใช่ ผมก็ไม่เปลี่ยนเลยผมก็เอาเสียงนี้เลย
เสียงเดียวหมดเลยเนี่ย
ฮัลโหลครับเกียรติรับสายครับ ครับ โอทีสดโอนไอ้นพรัตน์ก็ได้ครับผม
เคสเคมา
ใช่ครับผม
ไอ้เคส
แล้วก็ แล้วก็มีเออเดี๋ยวผมไอ้ไอ้ฟิล์มมาไหม
ไปคุยกับมัน บอกว่าเวลาลูกค้ามาไม่ต้องตื่นเต้นให้หายใจลึก
เกิดอะไรวะ
ฮะ
เกิด
อะไรเพื่อนเกือบ
ๆก่อนที่มึงรับลูกค้าหายใจก่อนหายใจลึกๆก่อน
เอ้ย ไม่รู้จักเกือบรู้จักแต่รองเท้า
ได้อยู่
เออ
จะเข้าไปคุย จะเข้าไปคุย
ไม่ของพี่สองเครื่อง ของพี่สองเครื่องครับ
เริ่มมาสาย
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ของออฟฟิศงาน
ของเวิร์ก
อันเนี้ยส่วนตัว โอเคนะสาวสวยเซลครับสาวสวยสามท่านเลยครับผมเจ้าหน้าที่
เซลล์บ่ายสามไม่เอา
ฝ่ายบัญชีนะครับ
ตอนเนี้ย
ลองเขียนใบเตือน
สวยน่ารักทุกท่านเลย
ให้ใบเตือนใช่
เอาหมดหรือยังหมดหรือยังเอาคู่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 เตรียมตัวถ่ายรูป เอา เอออย่าเพิ่งโสเลกันนะครับอย่าเพิ่งโสเล เดี๋ยวค่อยโสเล เอาพี่วันทองเสร็จหรือยังพี่วันทอง พี่วันทอง เสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ไม่หวานนะครับไม่หวาน
นะ
ไม่หวานนะ
ไม่หวาน
เออไม่หวานอย่าไปหวานนะเออ ไม่ต้องหวานกล้านะครับเออ ฝนตกน้ำท่วมแล้วช่วงนี้
อย่าเรียกลุงพี่วันทองนะ
ด้านเห็นว่าไม่อีกแล้ว <laughs> ไม่อีกแล้วพญานาค <laughs> อย่าไปสะเอ้ยอุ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 ้ย ลุงวาซาน คันคันเอิ้นลุงนี่มันมันมันผิดกระบุญเลยติ ฮะ
ธรรมชาติฟ้าก็ได้เฮียก็ได้นะ
โอ้เออ
อืม
ก็เรียกตามอาวุโสแหละ
พ่อจ๋าขนาดนั้น
เออ
ตรงของเราป่ะ
อ่ะ
มีชื่อ
อุ้ย
ไม่ไม่มีกินไม่มีเกียรติ
อ่า
อุ้ยสิบนาทีเลย
มีมีธงชาติเหลือไหมเจ้าเจ้าของ
โอเคตอนนี้ก็ถ่ายภาพหมดแล้ว
อ่าธงชาติเนี่ย
ทุกท่านนะครับถ่ายหมดทุกท่านแล้ว
เอาไปติดหมวก
เอาเชือก
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้า
เชือกกั๊กไม่มีแจก
ติดตามชมกันใหม่
เอ้าอันนี้มีแบบใหม่ปะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
มีแบบใหม่ปะ